ไปที่นครราชสีมาเป็นการปะทะกันเดือดเลยนะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านเขารวมตัวกัน บุกไปที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งสำนักสงฆ์แห่งนี้ปิดทางเข้าสาธารณะ
ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าฉันไม่สามารถไปกราบไหว้บรรพบุรุษได้วันนี้ก็เลยมีการปะทะกันครับ
มีผู้ไม่ประสงค์ดีเนาะ ปิดประตูทางเข้าออก พี่น้องเราเห็นควัน อย่าลืมไหม
โอ้โหเดือดเลยคุณผู้ชมครับปะทะกันเดือดระหว่างผู้ดูแลที่พักสงฆ์วัดโคกปราสาทกับชาวบ้านบ้านหลุงตะเคียนกับบ้านตะเคียนทองอยู่ที่ตำบลหลุงตะเคียนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับหลังจากที่พักสงฆ์เนี่ยเขาปิดล็อกประตูทางเข้าโบราณสถานปราสาทบ้านหลุงตะเคียนหรือชาวบ้านเรียกกันว่าปราสาทหินโคกปราสาทโบราณสถานเก่าแก่สมัยพุทธศตวรรษที่16ถึง17นะครับคุณผู้ชม คือเขาพอเขาปิดเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าฉันก็เข้าไปประกอบพิธีทำบุญเดือน6ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เลยคุณผู้ชมครับแล้วมันเป็นแบบนี้คือเขาเคารพแล้วก็เขาส่วนมากก็คือจะไปไหว้บรรพบุรุษที่นี่นะครับแต่หลังจากที่พักสงฆ์เนี่ยวัดโคกปราสาทเข้ามาก่อสร้างอาคารที่พักสงฆ์ครอบทับตัวปราสาททำให้ชาวบ้านไม่ได้เข้ามาประกอบพิธีเป็น10 ปีแล้วนะครับจนกระทั่งกรมศิลปากรสั่งรื้อถอนอาคารที่ปลูกสร้างคล่อมทับตัวปราสาทออกวันนี้ชาวบ้านเขาก็เลยถือฤกษ์ดีเข้ามาประกอบพิธีที่ตัวปราสาทหลังจากที่ไม่สามารถเข้ามาได้10 ปีแต่ทางที่พักสงฆ์อ้างว่ายังเป็นเจ้าของที่อ้างเอกสารสค1เนื้อที่ประมาณ40 ไร่จากทั้งหมด97 ไร่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างขอออกโฉนดในชั้นศาลจึงไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเข้าไปประกอบพิธีกรรมต่างๆในพื้นที่แล้วก็อ้างว่าปราสาทหินตั้งอยู่บนพื้นที่ส่วนตัวดังนั้นปราสาทหินจึงไม่ใช่ที่สาธารณประโยชน์ที่ชาวบ้านจะมาเข้าใช้ประโยชน์ได้แต่ชาวบ้านคุณผู้ชมครับไม่สนใจนะตามภาพเลยบุกประตูบุกแล้วก็พังประตู
ค่ะ
เข้าไปประกอบพิธีนะครับแม้จะถูกเขาบอกยอมเลยจะแจ้งความดำเนินคดีก็ได้แจ้งก็แจ้งทั้งหมู่บ้านเลยเพราะเขาไปทั้งหมู่บ้านเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ